สถานการณ์ชีวิตสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราตอนนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราเพียงคนเดียว ท้องฟ้าเมฆขาวสวยงามมากวันนี้ เช้าวันที่ 16 นะคะ จากเบลเยียม 7:46 น.ลงรถเมล์ตามเคยพี่น้องคะ แสงแดดอุ่นๆเหนือ ก้อนเมฆกับท้องฟ้าสีคราม สวยงามยามเช้านะคะ ช่วงนี้เบลเยียม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลงรถเมล์แล้วนะคะ มายืนคุยกันตรงนี้เลย โบสถ์ด้านนู้น <laughs> เนาะก็พูดถึงนะคะ ถึงกำลังใจสถานการณ์ไม่ว่าชีวิตเราเกิดอะไรขึ้น หลายๆคนนะคะ ต้องขอบคุณจริงๆในคอมเมนต์เนาะพี่น้องที่มาแชร์ประสบการณ์ใต้วิดีโอนะคะ ที่พบพาน สิ่งที่เจ็บปวดที่เจอกับปัญหาที่คล้ายคลึงกับวิดีโอที่ยายจ๋าได้เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ จากเจ้าของเรื่องเนาะ รู้ไหมว่าคอมเมนต์ของพี่น้องทุกท่าน จะเป็นสื่อให้เจ้าของเรื่องมีกำลังใจมีพลังได้สู้ตอนนี้หรือ สาวๆที่กำลังเจออาจจะเข้ามาได้คุยแล้วได้เพิ่มพลังกำลังใจตัดสินใจเดินหน้าสู้ต่อนะคะ อันนี้แหละเป็นยายจ๋าภูมิใจที่ได้เป็นสื่อกลาง ส่งกำลังใจให้ สาวๆรุ่นใหม่เป็นวิทยาทานนะคะ ให้ควรระวังข้อควรรู้มันอาจจะเกิดขึ้นได้กับตัวเราได้เสมอนะคะ พี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนผ่านประสบการณ์ เจ็บปวดไม่ว่าเรื่องครอบครัวไม่ว่าเรื่องสามีหรือไม่ว่าเรื่องชีวิตในต่างแดนนะคะนั่นคือความจริงเรื่องจริงที่เราไม่ได้มโนเอามาเล่าสู่กันฟังเจ็บจริงจบจริงนะคะเข้มแข็งขึ้นมาได้จริงถ้าเรามีหัวใจทรงพลังอย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นโรคซึมเศร้านะคะอย่าคิดแค่ว่าทำไมเราถึงโชคร้ายอย่าจมปักอยู่กับสิ่งแย่ๆที่เราเป็น คนอื่นผ่านไปได้เราก็ผ่านไปได้เช่นกัน คนอื่นเขายังเข้มแข็งได้เราก็ต้องเข้มแข็งได้เช่นกันตรงนี้ยายจ๋าขอฝากเลยนะคะจริงๆถามว่าเจ็บเสียใจไหมมันก็เสียใจยายจ๋าก็เสียใจเคยเสียใจมาแล้วกับทุกเรื่องราวนะคะแต่เราก้าวข้ามมาได้ยังไงชีวิตมันต้องเดินหน้า ไม่ถึงคราวตายไม่ตายนะคะ และหนึ่งสิ่งสำคัญอยากฝากเลยว่าอย่าทำร้ายตัวเองด้วยตัวเราเอง ในเมื่อเรารู้แล้วไม่มีใครรักเราไม่มีใครจริงใจต่อเราแล้วถามตัวเองสิ ว่าตัวเองจริงใจกับตัวเองมากแค่ไหน ตัวเองรักตัวเองมากแค่ไหนที่ทำทุกวันเนี้ยเพื่อที่จะให้คนอื่นรักใช่ไหม แล้วทีเนี้ย มันไม่ได้ดังหวังไม่สมหวังเราก็เลยเจ็บปวดตอกย้ำว่าตัวเองโชคร้าย นะคะย้อนใหม่ เราเริ่มต้นใหม่ หันมาใส่ใจตัวเองทุกๆเรื่องราว หันมาทำตัวเองให้มีความสุขยิ้มกับสิ่งที่เราทำในเมื่อเราทำหรือดูแลเขาเพื่อ ให้ตัวเองมีความสุขเพราะเรารักเขา ใส่ใจในมุมนี้เพราะเรารักเขาย้ำนะคะเราทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง สร้างให้ตัวเองมีความสุขเติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง ถ้าเราคิดแบบนี้เราจะมีพลัง กว่าจะเปลี่ยนความคิดได้นะคะก็ไม่ใช่ง่ายตัวยายจ๋าก็เป็นมาก่อนเนาะเราไม่ได้เลิศหรู เราไม่ได้ดีเลิศอะไรแต่พอได้ฝึก หรือพอได้ทำได้เนี่ย เฮ้ยเรายิ้มได้กับทุกสถานการณ์อ่ะ แล้วอย่าลืมนะคำหนึ่งยายจ๋าเชื่อสนิทจากหลวงพ่อสอนแล้วก็หลายท่านเนาะยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ ยิ่งเหนียว ยิ่งหดหมดไม่มีมาอันนี้คือความจริง จงเชื่อว่าเราทำดีที่สุดแล้วแต่ทีนี้สิ่งที่ทำดีอย่าทำให้ตัวเราเดือดร้อนอันนั้นคือหัวใจสำคัญ อย่าคิดว่า วันนี้ เราจะทำให้ทุกคนมีความสุขได้ ย้อนมองเลยว่าเราต้องมีความสุขไปด้วยกันถึงใครจะว่าเห็นแก่ตัวก็ตาม เราต้องมีความรู้สึกนี้นะคะให้แล้วไร้ค่าให้แล้วไม่เห็นคุณค่าเราต้องเปลี่ยนความคิดของเรา ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเปลี่ยนความคิดคนอื่นได้เลยนั่นคือความจริง ที่หลายๆคนพยายามผลักดันสร้างให้ทุกคนรักให้พี่น้องให้พ่อแม่ให้ครอบครัวรักเราเป็นที่หนึ่ง แต่สุดท้ายแล้ว พอไปฟังเหตุผล ฉันรักเธอนะลูกรักลูกทุกคนห่วงนะ แต่เธอเก่งเธอเอาตัวรอดเธอไม่มีอะไรที่แม่ต้องห่วง เขาก็จะห่วงคนที่อ่อนแอ ที่ไม่รู้จักโตที่ตัวปัญหาที่สร้างปัญหา ไม่ใช่เราทีนี้หัวใจของพ่อแม่ก็จะจ้องตรงที่ว่าเราคือคนเก่งเราเป็นคนสร้าง เราเป็นคนให้มาตลอด เป็นคนที่คอยช่วยเหลือทุกคนมาตลอด ทีนี้เราตรงนี้เป็นจุดปลดล็อกที่ว่าเราต้องเข้าใจ เราต้องเข้าใจมองอย่างเข้าใจแล้วย้อนหันมาหาตัวเองเลยว่าอย่ากดดันตัวเองกับความรู้สึกที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ถ้าเมื่อไหร่เราปล่อยวางได้นะคะจะโล่งใจเหมือนยายจ๋าเนี่ย ทุกข์ก็ทุกเรื่องของเขาอะเพราะเราจะไปวิ่งตามทุกข์หรือว่าไปล้างไปเคลียร์ทุกคนไม่ได้จริงๆนะ ป่วย ถ้าเราป่วยร่างกายรีบรักษาตัวเอง อย่าให้ป่วยใจโดยเด็ดขาดนะคะแค่แวบเดียวเนี่ยบอกเลยนะพอเราคิดแย่หรือคิดตก รู้สึกว่าท้อหรือน้อยใจแล้วมานึกถึงสิ่งที่เราทำให้กับคนที่เรารักแล้วเราไม่ได้อะไรเนี่ย บอกเลยนะพอสมองเนี่ยเราคิดขึ้นมานะร่างกายอ่อนล้าหัวใจฝ่อห่อเหี่ยวทันทีเลยอันนั้นรีบดึงตัวเองออกมาให้ไวดึงตัวเองกลับมาหาตัวเอง ให้ไวนะคะ เหมือนเมื่อวานยายจ๋าปี๊ดสามีบุ้ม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 เฮ้สรุปแล้วว่าเฮ้ยเขาไม่เปลี่ยน เราไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงใครได้เขาไม่เปลี่ยน ดีก็มีสิ่งร้ายเขาก็มี มันเป็นเรื่องธรรมดาเฮ้ยถอยหลัง เขาไม่ได้แย่จนเกินไปถอยหลังมาหาตัวเอง เข้าใจในมุมที่เขาเป็นเราก็ดีขึ้นเราก็ยิ้มได้สรุปแล้วนะคะความสุข สิ่งที่จะทำให้เราสบายใจได้คือตัวเรา นะ ปล่อยวางทำอย่างเข้าใจ เหมือนกับสิ่งที่สามีทำกับเราเขาขี้บ่นเขาเป็นคนอย่างนี้โอเคสิ่งที่เราได้มันก็ยังมีถูกไหมเราก็เอาส่วนนั้นที่มาเป็นพลังกำลังใจแต่หนึ่งสิ่งสำคัญคือ อยู่ให้เทียบคู่นะคะให้เทียบเท่า อย่า ทนเนาะเพื่ออยู่นะคะอยู่แล้วเราต้องมีคุณค่าเราต้องได้ในสิ่งที่เราต้องการไม่ว่าไทยฝรั่งก็มีทั้งร้ายและดีอย่าคิดอย่าหวังว่าฝรั่ง จะให้ได้ทุกอย่างฝรั่งจะดีเลิศเป็นผู้ชายแบบเทวดานะคะมันไม่ใช่ เนาะอยู่ที่บุญวาสนา อยู่ที่บุญวาสนาคนไทยดีมีมากมายนะคะฝรั่งเลวก็มีเยอะแยะเหมือนกันเหมือนกันนะคะอันนั้นอยู่ที่บุญวาสนาของเรา จริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้ ยายจ๋าพูดเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่ที่เราสร้างอยู่ที่เราทำหลวงพ่อท่านถึงได้บอกว่ากรรมเกิดขึ้นจากการกระทำเราย้อนมองซิว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไรวันนี้เรามานั่งน้อยใจกับครอบครัวเพราะเราให้เขามากให้จนไร้คุณค่าให้จนเขาไม่เห็นคุณค่าพอถึงเวลาไม่ให้ เราไม่มีประโยชน์เลยเพราะหัวใจเขา ไม่ได้ ดึงเราเป็นคนสำคัญหรือรักในเนื้อแท้แต่รักในเงินรักที่สิ่งที่เราช่วยได้ นะคะ แต่ทีนี้พอเราสัมผัส คำพูดแย่ๆหรือเขาแสดงออกในมุมที่เรารับไม่ได้เราจงหยุดตัวเองยังไม่สายและมันไม่สายสำหรับเรานะคะพี่น้องขา จริงๆอย่ารอให้แย่อย่ารอให้เรานอนติดเตียง อย่ารอให้จน70แล้วเรามารู้สึกว่าโอ้เนาะฉันทำผิดกับตัวเองมามากมาย นะคะ ประสบการณ์ของเพื่อนพี่นี่แหละที่จะเป็นบทเรียนให้กับเราควรระวัง อย่าคิดว่าเงินหาง่าย ไม่เป็นไรฉันหาใหม่ ถ้าวันหนึ่งสุขภาพเราแย่เราก็จะไม่มีโอกาสเช่นกัน ถ้าไม่มีคนประคับประคอง นะคะยิ่งชีวิตต่างแดนเกิดอะไรขึ้น บอกเลยว่าลำบากถ้าไม่มีงานทำ เป็นหลักค้ำประกันนะคะเนาะไม่มีสวัสดิการไม่มีส่วนรักษาอันนี้ยิ่งลำบากนะคะถ้าเราพึ่ง อยู่กับสามี วันดีคืนดีหมดรัก ทิ้งเราไปเอาง่ายๆ เพราะฉะนั้นเราจงยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเราถึงแม้วันนี้เรายังมีความรักเราไม่ได้ทำงานเราก็วางแผนได้ในส่วนที่เราควรเป็นควรมีและหนึ่งสิ่งสำคัญบอกเลยว่าสาวๆพี่ๆทุกๆท่านที่มาเริ่มต้นในต่างแดนใหม่ นะคะถึงแม้เราไม่ทำงานตกลง ทุกสิ่งทุกอย่างเปิดใจเพื่อป้องกันตัวเองคุยกับเขา เพราะอย่างน้อยยายจ๋าเชื่อเลยฝรั่งทุกคนการเริ่มต้นชีวิตใหม่คือช่วงโปรโมชั่นนะช่วงที่เราจะพูดได้ทุกอย่าง อย่ายอม ในสิ่งที่คิดว่าโอ้เขาให้เงินฉันเขาว่านิดว่าหน่อยหรือเขาทำอะไรก็ปล่อยเขาไปเพราะสุดท้ายแล้วมันจะออกจากปากเขาเองว่า ไม่มีฉันเธออยู่ไม่ได้คำนี้เจ็บนะ แล้วทีนี้เราก็ยอมรับมันจริง เราก็ยอมเข้าไปอีกแต่ความสุขของเราจะไม่มีเลยนะคะถึงแม้เราจะไม่ได้ทำงานเขาไม่ให้เราทำงานเราก็ต้องมีข้อตกลงหรือมีส่วนเก็บกรรมเพื่อป้องกันตัวเอง หนึ่ง การรักษาสุขภาพพวกนี้ฝรั่งทำให้อยู่แล้วเพราะว่า เขากลัวถ้าเกิดอะไรขึ้น เนาะเขาต้องจ่ายสดเพราะที่นี่แพงอันเนี้ยปลอดภัยนะคะสองหลายสิ่งหลายอย่างพยายามที่จะหาความรู้เรียนรู้เข้ากับตัวเอง นะคะ สามถ้าเราอายุยังน้อยถ้ามีโอกาสสามีไม่ห้ามสามีไม่ห่วง หางานทำเถอะค่ะนั่นคือหลักค้ำประกันที่ปลอดภัยที่สุดถึงแม้จะเหนื่อยนะ แต่เราจะเป็นอิสระ หนึ่งในหัวใจสองความภูมิใจ สามจะทำอะไรก็ได้นั่นมันเงินเรานะคะยิ่งถ้าสามีไม่มายุ่งแล้วก็ ของเราล้วนๆนะคะแต่ถ้าสมมติว่าอยู่ด้วยกันช่วยเหลือแบ่งปันหรือว่าจะเสริม ช่วยสามีบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะมันอยู่ที่เรา พูดเพราะประหลาะหยอกอันนี้ยายจ๋าใช้ได้ยายจ๋าว่าใช้ได้ทั้งสามีไทยสามีฝรั่งนะเขาก็ชอบความหวานเราก็ชอบความหวานอย่าคิดซะว่าฉันนิสัยอย่างนี้ฉันพูดพังๆแบบนี้ฉันไม่สนฉันไม่แคร์มันไม่ได้นะคะคนเราต้อง เอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขาพอนี้พอเรามานับแล้ว 50-50 เราได้ในส่วนที่เราต้องการส่วนเสียของเขาถ้าเราปล่อยได้ตัดวางได้เราก็จะอยู่กับมันได้นะคะเหมือนพี่ๆหลายๆคน ผัวรวยผัวดีรักเมียนะพูดดีปากหวานไม่เคยว่าแต่นอกใจทำไมเขาทน เพราะเขามีคุณค่า ส่วนหนึ่งที่อยู่ในมือนะคะ ทุกคนตัดสินใจหลายๆคนบอกโอ้ถึงจะรวยขนาดไหนไม่ดีฉันก็มีอยู่ นั่นเป็นคำพูดที่คุณไม่ได้เจอ คุณพูดได้นะคะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกเรื่องราวไม่ว่าเราจะตัดสินใจเลิกหรือตัดสินใจอยู่มันก็เป็นสิทธิ์ของทุกๆคนแต่ละคนที่เจอและสัมผัสอย่าลืมนะคะ ทนอยู่แล้วมีคุณค่าได้สิ่งที่เราต้องการควรทน แต่ถ้าทนอยู่แล้วหาคุณค่าไม่เจออยู่อย่างทาสอยู่อย่างเจียกแค่ไม่ได้ทำงานแบบสบายไปวันๆแต่สุดท้ายอนาคตเราไม่มีอันนี้ขอบอกเลยว่าอย่าทน นะอย่าทำตัวเป็นศพ ที่รอให้เขาเผาเราอย่างเดียวเอาจริงๆเราจะได้เขาเรียกว่าแบบนั้นนะเราตัดโอกาสตัวเองไม่ให้โอกาสตัวเองไม่ปลื้มไม่ภูมิใจในตัวเองเลยในสิ่งทุกอย่างเพราะเราฝากชีวิตไว้กับเขาแล้ว นะคะแต่ถ้าโชคดีเขาดูแลเรายันตายก็ถือว่าบุญวาสนาแต่ถ้าโชคร้ายเขาเลิกลากับเราไปอันนี้ มันเหมือนเราแขวนชีวิตไว้กับเส้นด้ายนะคะพี่น้องคะ เนาะไม่ว่าอยู่ที่ไทยหรืออยู่ที่นี่ชีวิตคู่ย่อม ต้องการความสุขด้วยกันถึงแม้จะเหนื่อยยากขอเพียงแค่เข้าใจขอเพียงแค่ได้พูดได้คุยได้เขียนและอยู่ในแบบของเราตัวเราตนตัวตนของเราที่ยอมรับกันได้แค่นี้เองชีวิตนะเงินทองเราหาได้ เนาะ ถ้าเขาให้ได้ก็ยิ่งดี ถ้าเขาไม่มีเราควรเข้าใจ นะร่วมด้วยช่วยกันชีวิตก็มีความสุขค่ะอย่าคิดว่าอยู่เมืองนอกแล้ว ได้ผัวฝรั่งจะกอบโกยอย่างเดียวฝรั่งก็คนนะคะฝรั่งก็คนมนุษย์เงินเดือน ถ้าเขาดีกับเราอันนี้คือบุญวาสนาโชคดีแล้วพี่น้องค่ะถ้าวันนี้ชีวิตเราดีขึ้นกว่าเมื่อวานอันนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วคิดแค่นี้เก็บกรรมแค่นี้เติมกำลังใจให้เราแค่นี้แล้วเราจะภูมิใจกับสิ่งที่เรายืนหยัดอยู่ในทุกเรื่องราวที่เราทำนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขขอให้ทุกท่านมีพลังขอให้ทุกท่านสมหวังขอให้ทุกท่านเจอคนดีขอให้ทุกท่านเจอคนที่รักและใส่ใจให้ได้ดูแลเราได้ในทุกๆเรื่องที่ต้องการค่ะสวัสดีค่ะไปทำงานก่อนละอีแจ๋วทำงานค่ะ